สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muayliz Style แล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่หมวยจะมารีวิวก็จะเป็นลิปสติกตัวใหม่นั่นเองค่ะ พูดแค่นี้แล้วเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นลิปตัวไหนนะคะ เพราะว่าเขาฮอตฮิตติดกระแสตลอดเวลาเลยนะลิปตัวนี้แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทำออกมาแล้วแบบสีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็น โฟร์ ยู ทู EST Harder ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเขาทำออกมาใหม่ สิบหก เฉดสีนะคะ ก็ก่อนหน้านี้หมวยก็ได้ทำการรีวิวไปนะ สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง จนถึงเบอร์ สิบห้า นะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะเขาออกมาเป็นเฉดสีใหม่ค่ะ ตั้งแต่เบอร์ สิบหก จนไปถึงเบอร์ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็คือบอกเลยว่าหมวยนำมารีวิวทุกสีเลยนะ ทุกคนบอกเลยว่าวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าตอนแรกอะที่เห็นรีวิวอะ คือคิดแบบหรือว่าจะเอามาแค่สีที่ชอบนะ แต่ว่าพอไปยืนเลือกจริงๆอะทุกคนแบบสีเขาสวยทุกสีเลยนะ รอบนี้คือแบบเออมันสวยอะแล้วก็ตัวแพ็กเกจนะคะเขาก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็แบบดูดีมากๆ เพราะว่ารอบก่อนอะมันจะเป็นแบบแท่งสีแดงเนาะ มันก็จะดูมองไม่เห็นแบบเนื้อลิปด้านในนะคะ แต่ว่ารอบนี้บอกเลยว่าทำออกมาได้สวยจริงๆ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้หมวยได้ทำการแต่งหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าริมฝีปากเนี่ยก็แค่ทาลิปมันมานะ แล้วก็เขาบอกไว้เลยนะคะว่าการทาลิปสติกเนี่ยมันก็ based on ริมฝีปากเรานะ คือแบบถ้าเราเป็นคนที่ริมฝีปากคล้ำหรือริมฝีปากอมชมพูเนี้ย คือการทาลิปสติกมันก็จะเป็นแบบสีที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปนะคะ หรือบางทีเราดูรีวิวแบบเฮ้ยทำไมเขาทาสีนี้สวยจัง คือเป็นสีที่เราชอบเลย แต่พอเวลาเราไปซื้อเนี่ยมาใช้เองกลับเป็นสีที่ ไม่ตรงตามที่เราต้องการนะคะ คืออันนี้มันก็บอกเลยว่าแบบมันอยู่ที่ริมฝีปากของเราว่าเป็นสีโทนประมาณไหนนะคะ แล้วก็หมวยจะไม่สวอตบน แขนให้ดูนะคะ เพราะว่ายังไงก็คือแบบลงริมฝีปากอยู่แล้วอะทุกคนก็คือดูที่หมวยสวอตให้ดูบนริมฝีปากไปเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่เบอร์ สิบหก นะคะ เป็นสีแรกนะคะ สิบหก จะเป็นสี Out in Red นะคะ ก็แพ็กเกจดีมากทุกคน คือแบบนูดไม่ไหวนะ แล้วก็จะเป็นทุกครั้งที่จะรีวิวลิปสติกนะคะ คือลืมกระจกตลอด เดี๋ยวไปเอากระจกแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคค่ะ รอบนี้เราจะเริ่มจริงๆแล้วนะคะ เพราะได้กระจกมาแล้วนะ แล้วก็แสงที่ใช้นะคะ หมวยใช้เป็นแสงธรรมชาตินะ ก็คือกระทบเข้ามามันจะทำให้ดูแบบ วิดีโอสมจริง แล้วก็สีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะทุกคน เอาจริงนะทุกคนคือทาแล้วรู้สึกแบบ ประทับใจตั้งแต่ปาดครั้งแรกเลยนะ อันนี้คือไม่ได้อะไรเวอร์วังนะคะทุกคนคือแบบมันเป็นสีที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วคือแบบ ทุกคนมันสวยมากจริงๆนะ เอาจริงๆคือ ไม่ตกร่องเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นคนที่แบบว่าร่องลึกเหมือนกันนะ ก็คือเวลาทามันเนียนกริบไปกับริมฝีปากเลยนะคะ เกลี่ยง่ายมากดูดิ โอเค ไม่ต้องรีวิวต่อแล้วคือแบบสีแรกสวยแล้วคือสีอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะโอเคค่ะ ถัดมาจะเป็นเบอร์ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด จะเป็นสี Summer Night นะคะ เบอร์ สิบแปด นะคะ จะเป็นสี Last Hello นะคะ ถัดไปค่ะ เบอร์ สิบเก้า จะเป็นสี But Anyway นะคะ ถัดมาค่ะ เบอร์ ยี่สิบ เป็นสี Burn So Hot นะคะ คือหยิบขึ้นมาแล้วแบบเพิ่ง ยี่สิบ เองหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบทุกคนยังเหลืออีกตั้งแบบ สิบ กว่าเลยนะ ถัดมาค่ะจะเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Sweet Saturday นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสีเบอร์ ยี่สิบสอง It's Just Us นะคะ ค่ะมาต่อกันที่เบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นสี Double Bubbles นะคะ คือสีนี้บอกเลยว่าตอนที่ดูรีวิวอะคือชอบเบอร์นี้นะ ถัดมานะคะเป็นสีเบอร์ ยี่สิบสี่ ค่ะ Cinderella Boy นะคะ ถัดมานะคะเบอร์ ยี่สิบห้า เป็นสี Shake It ค่ะ ถัดมานะคะเบอร์ ยี่สิบหก ค่ะ เป็นสี In a Minute นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นเบอร์สี ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นสี M Mister นะคะ ถัดมาค่ะเบอร์ ยี่สิบแปด นะคะ สี How to Love นะคะ เบอร์ ยี่สิบเก้า นะคะ จะเป็นสี Smiley Me นะคะ มาค่ะเบอร์ สามสิบ นะคะ เป็นสี Private Please นะคะ ค่ะสำหรับสีสุดท้ายนะคะ เบอร์ สามสิบเอ็ด ค่ะ เป็นสี So Baby นะคะ นี่นะคะสำหรับเบอร์สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีแดงที่แบบสีวายอ่ะทุกคนคือแบบสวยนะจริงๆสีนี้ก็คือแบบสามารถทาออกงานหรือทาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนชอบโทนประมาณนี้บอกเลยว่าเออเบอร์สามสิบเอ็ดนะคะ ก็เป็นสีแดงที่สวยอีกสีหนึ่งเลยนะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ สามสิบเอ็ด สีที่หมวยได้รีวิวแล้วก็สวอตให้ดูนะคะ บอกเลยว่าคือมันสวยแทบทุกสีเลยนะคะทุกคน แล้วก็สีที่หมวยทาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบหก นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นลิป matte ใช่ไหม แต่ว่าตอนที่เราทานะคะ มันยังเป็นแบบฉ่ำๆน้ำๆให้เรานะ ถ้าเราทิ้งไว้สักพักมันก็จะเป็นเนื้อ matte แบบนี้นะคะ ทุกคน ก็คือบอกเลยว่า ไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่เป็นขุยนะคะ ก็คือเป็นลิป matte ที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะเป็นแบบความ matte แบบประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือแบบเนียนกริบไปกับริมฝีปากเลยนะคะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หมวยด้วยนะคะ รอบหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย